มาดูตามไอ้นี่โขดหิน นี่คือตามโขดหินจ้ะนี่ นี่จ้ะหอยพี่น้องขอตั้งตั้งกล้องเก็บเลยจ้ะ
มามาพี่น้อง ย่าดาวตั้งกล้องเก็บเลยจริงพี่น้อง มาเด้อจ้ะต่อจากคลิปตอนที่แล้วตอนเก็บหอยแมงลงทะเลเก็บหอยแมงภู่ ตอนนี้ก็ต่อกันจ้า เก็บหอยเสร็จเลยก็ได้พากันไปเก็บผัก ไปดูผักหอมมันขึ้นหรือยังเนี่ยจ้ะ หอยตัวงามไหม ตัวงามๆยังเจียงเนื้อหวานหวาน เอามาต้มกินนึ่งกินอร่อยจิ้มน้ำพริกซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง มามาเขายื่นมือเขามาช่วยย่าดาวเก็บกันจ้ะ ถ้ามันไม่ติดหนาวนี่ไม่อยากกลับง่ายแล้วก้มยากตามปวดเอวเนาะจ้ะพี่น้องมาเจอจ้า
โอ้ย กินยาก
Nu fire var det.
เก็บอันใด เธอพอยัง บอกยัง <laughs> มันอยากกินนะ พี่น้องเนาะว่าไหม มัน ไม่ได้มาทุกวันจะอยู่ไกล อ้วนๆจ้ะ อ้วนมากเลยทีนี้ โอ้ยนั่งที่จิโพพี่น้อง <laughs> คนอ้วนนั่งเนาะ อุ้มยากจ้ะ โอ้ย เสียดายเสียดาย มาช้าไปหน่อยน้ำก็กล้าว่าพอดีแต่ว่าน้ำมันขึ้นเร็วจ้ะ พี่น้องเอ้ย เป็นไรแล้วจ้ะ วิธีทำหอยหก
วันนี้ปู่กับย่าดาวก็เก็บหอยพอแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บหอยแมลงภู่พอแล้วจ้ะเอาไปแค่พอกินจ้า เดี๋ยววันหลังก็จะไปเก็บใหม่อีกเก็บไปเรื่อยๆพาพี่น้องมาเก็บใหม่ๆสดๆเรื่อยๆเนาะจ้ะ
วัดกินค่ะ
ตอนนี้ก็คุณปู่ล้างกำลังล้างหอยอันถังของย่าแต่ของคุณปู่อันนี้จ้ะนี่ อันถังนี้ที่คุณปู่เก็บแต่อันถังแบบนี้ของย่าดาวเก็บเองด้วยจ้ะปะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์วิถีชีวิตบ้านบ้านหาอยู่หากินในต่างแดนจ้ะ ตอนนี้เราก็นั่งพักอยู่ในรถหลังจากเก็บหอยแล้ว คุณปู่กินกาแฟกินอาหารแล้วเราก็จะขับรถกลับบ้าน แต่ระหว่างทางกลับบ้านเราก็จะแวะเก็บผักด้วยจ้ะ พาพี่น้องไปดูผักป่านอร์เวย์จะมีผักหลายดึง แต่หอมป่ามันขึ้นยังพวกผักยาเลเดียงดีๆทางกลับบ้านมันจะขึ้นยังไปตามดูกันแล้วกัน ตามไปเก็บผักแล้วกันเด้อจ้ะ ตอนนี้เราก็มาถึงป่าผักแล้วจ้ะผักกำลังจะขึ้นยาเอเลดี้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เห็นไหม มาดูกันนะจ้ะเนาะ
นี่จ้ะจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง หญ้าเลดี้เด้อจ้ะ จะเป็นแบบนี้ ไปจิ้มส้มก็อร่อยอร่อยคุณคุณประโยชน์ก็มากมายจ้ะ ลอง search ดูดิค่ะก็ เราได้แค่ประมาณเนาะจ้ะเนาะ นี่ ดูก็ขึ้นพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวยายจะพาเดินไปดูทางนู้นทางนานาไปนู่นเรื่อยๆจ้ะ มันนี่หิมะมันเพิ่งหมดไปเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้ผักกำลังเริ่มจะขึ้นได้ ปีนี้ขึ้นช้าหน่อยแต่ก็ขึ้นจ้ะ งามเนาะ นี่งามจ้ะ หญ้าเลดี้ นวลนวลกัน ไปต่อจ้ะมา นี่จ้ะ มันยังขึ้นสั้นๆอยู่พี่น้องมันยังไม่ทันยาวจ้ะมันเริ่มขึ้นใหม่หิมะพอตะละลายเนาะแต่เก็บไปพอได้กินก่อนจ้ะ นี่จ้ะกำลังขึ้นนี่ นี่ ตะเปาะตะแปะอี แต่ นั่นก็ยังไม่เห็นคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไอ้ลูกเออ หอมป่ายังไม่เห็นด้วยจ้ะเด้อ ยังไม่ขึ้น ใช่ตั้งแต่ตัดเอาไงจริงๆเลยจ้ะใส่ตะกร้ามีดก็เอามาด้วยจ้ะพี่น้อง อยากเอาไปกินข้าวต้มตำก่อนจ้ะมันไม่ทันยาวดอก ถ้าทางไปเก็บรอบแรกนี่คือจียาวแหละแต่ว่าหำยาไม่ได้ไป นี่ก็ทางผ่านมาเก็บหอยกันขากลับบ้านก็ มองเก็บทุกปีจ้ะ เก็บหอมเก็บเอ็นทุกปี โอ้ยรุด มันยังสั่นอยู่จ้ะ แต่ก็เอาพอได้กินก่อนหิวเนาะ ไอ้รักษามดลูกเองได้แล้วได้ก็ รักษาโรคภัยเองได้ก็ไปกินเป็นยาจ้ะ แต่ก็หิวด้านนั่นแหละ <laughs> ชอบ กินมากกินทีละนิดละหน่อยเป็นยา จ้ะ จะกำลังขึ้นใหม่ๆ เห็นไหมจ๊ะ กำลังขึ้นใหม่ๆอ่อนๆ กินกันนี่ก็กำลังมันนี่ มาเด้อพี่น้อง มาหาเล็มเอยอดอ่อนยาเลดี้ก็ยาดาวจ้ะ ไปกิน แกหมดลูกแกเลยจะดวง
นี่จ้ะพี่น้อง กำลังงามๆเลยจ้ะ ได้พักเอนั่นพร้อมนั่งรถมาจากไปหาหอยมากับเมารถ มาจอดตรงนี้ก็พอได้สดอากาศสดชื่น ก็พอมีแรงขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หนาวหนาวด้วยจ้ะ รีบเก็บรีบกลับบ้านนี่มันหนาว มันกำลังขึ้นใหม่จากประมาณนี้แหละ ไปกินพอจักหน่อยจักนิดก่อนเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมยังไม่ขึ้นเด้อจ้ะเด้อ รอต้นหอมขึ้นค่อยมาหาใหม่จ้ะ ตอนนี้ก็เก็บไปกินก่อน ก็ขึ้นมีไปทั่วพี่น้องก็แค่ได้หมดแต่ว่าก็ยันเดินพาพี่น้องดูเฉย เริ่มยาวแล้วจ้ะพี่น้องเห็นไหมจ้ะ นี่ขึ้นใหม่ๆ ตอนนี้ไปจิ้มตำส้มกำลังอร่อยเลยจ้ะ เห็นไหมพี่น้องแล้วเห็นไหมคุณปูถ่ายถูกไหมจ้ะ กรรไกรตัดมาจ้ะเนาะ ยากหน่อย นี่รอยเก้งกวางมาขิงจ้ะพี่น้องขี้เก้ง เก้ง ขี้เก้งขี้กวาง กำลังขึ้นงามๆเลย อุ้ยหนาวหู
โอเค
นี่จ้ะพี่น้อง เอ๋เรียกอะไรเก้งกวางนะจ๊ะสองตัว เห็นไหมจ๊ะ เห็นแค่สองตัวตัวปกติเป็นฝูงใหญ่ โอ้นี่คือลุกขึ้นแล้ว นี่ถึงนี่จ้ะ นี่ พี่น้องเห็นไหมจ๊ะ ไม่งามเลยปีนี้ เห็นแค่สามตัวปกติเป็นฝูง
นี่จ้ะ ปกติเต็มมันนี่ไม่มาก ไปทางไหนหมดแล้วนี่จ้ะ เออเก้งกวางนะจ๊ะเขาเรียกอะไรเนี่ย เขาของเลี้ยงจ้ะนี่พี่วัดอีกสัน ตัดเอาอีกจักหน่อยกันจ้ะพี่น้องพอพอแล้วเก้งกวางก็กินไปดาจ้ะ แล้วก็ตัดเอาไปจักหน่อยพอได้เวลา คนอยากกินนะจ๊ะ เป็นยาไปได้จ้ะตรง ยารักษา สีดวงลูกมันลูก พวกนั้น มันจิ้มส้มอร่อยแล้วพี่น้องมาจิ้มน้ำพริก เจียวพริกก็ได้จ้ะ อร่อย ตัดตะก้อนค่อยมาดึงเอาเนาะ ดูแล้วค่อยตัดเอา ถ้ามันยาวจริงๆก็ไม่ต้องแหวกยากเลยจ้ะ เต็มเลยนี่แหละ ป่าหอมเนาะ แต่หอมยังไม่เห็นขึ้นเลย ใส่ตะกร้าหน่อยหอยศอกไป ใส่ตะกร้าไปจ้ะพี่น้อง ก็ได้เกือบพอเวลาแล้วจ้ะ ถูกกวนขาดเมื่อกี้ ของอร่อยของดีมีประโยชน์ยาเลดี้ภาษา เออฝรั่ง มาดีครบอ่ะ เมารถเลยไปหาของกินตำส้มจิ้ม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง โอ้ย เก่งกวางไป เก่ง โอ้ย โอ้ยไม่เป็นละ จะพี่น้อง
โอเคเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป เก็บผักป่า เก็บเอยาเลดี้จ้ะมาดูสำรวจดูป่าหอมได้แต่หอมยังไม่ขึ้นจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า นี่พี่น้อง คุณปู่ก็รีบจ้ะเด็ดเอากัน คุณปู่ก็ อยากกลับบ้านหลาย <laughs> อย่าดึงเอาเลยเด้อจ้ะ ไปตัดแล้วก็บ้านเอาต่อ คุณปู่ไปรอก็รถเลยจ้ะ ไป เสียงนกร้องเลย เก็บได้พอได้กินพี่น้องไม่ได้มากแล้วจ้ะ แต่พอได้กินได้นั่น เก็บทางกลับบ้านนี่เลยเด้อจ้ะหลังจากเก็บไปหาหอยมาแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง ให้ได้ดูจ้ะ ได้ประมาณนี้ ก็พอได้กินแล้วจ้ะเนาะ